พูดถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ ก็จะเป็นกระแสเพลงบ้างใดๆบ้างเด้อ อันนี้เป็นรูปภาพจากการ Billboard Asia Conference สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งเขาได้นำรูปปกบิลบอร์ดของลิซ่ามาใส่ใน Presentation ของตัวเองด้วยนะคะ คุณไมค์แวน ซี อี โอ แห่งบิลบอร์ดนั่นเอง ว้าว เป็นลูกรักเวอร์นะน้องลิซ่าเนี่ย คือเป็นภาพที่น้องลิซ่าเคยถ่ายขึ้นปกนิตยสารให้กับบิลบอร์ดนั่นเองนะคะ ปังจริงๆค่ะ เป็นลูกรักตลอดไปดีนะ นี่แหละอยากจะให้มีงานเดี่ยวกันเยอะๆจริงๆเลย พองานวงเมื่อไรลิซ่าเงียบมากนะคะ อันนี้หลังๆมาปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยเพิ่งมีความเคลื่อนไหวจริงๆค่ะ ต่อมาค่ะพูดถึงประเด็นของคุณเมย์วาสนานิดนึงนะคะ ล่าสุดค่ะคุณเมย์ก็ได้พูดถึงสร้อยคอบุการีของน้องลิซ่านะคะ ซึ่งก็เป็นข้อพิพาทอยู่ณขณะนี้นะนะ โดยคุณเมย์ค่ะก็คือบอกว่าซื้อสร้อยบุการีนะคะ ที่เป็นข่าวเพราะว่าน้องลิซ่าค่ะ ก็เลยรักมากอยากได้คืนมาเก็บไว้ แล้วก็ซื้อตามน้องตั้งแต่คอลเลคชันแรกที่น้องได้ร่วมงานด้วยค่ะ ซึ่งคุณเมย์ก็บอกว่าเอาง่ายๆ คือรักเขาและแฟนๆน้องก็เป็นแบบนี้กันเยอะมากนะคะ คือซื้อมาอาจจะไม่ได้ใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าซื้อมาเก็บไว้นั่นเองนะ แล้วก็ใครก็อยากได้จริงๆค่ะ อย่างไรก็ขอให้ได้คืนไวๆนะคะ ทุกคนน่าจะได้ฟังข่าวคราวกันเอาอันนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นรายการที่กำลังไวรัลเลยนะคะ รายการดังเขามีการเล่น Money For ด้วยแม่ นั่นก็คือเป็นรายการ Love Island ยู เอส เอ Today ค่ะเลิศมากเพลงลิซ่าคือ mass สุดใดๆ
Fire pit? Y'all, that was a terrible conversation. He's
ต่อมาค่ะมาพูดถึงประเด็นของแม่แอนนาวินทัวร์นะคะเพื่อนๆล่าสุดราชินีน้ำแข็งของเราประกาศก้าวลงจากตำแหน่งบรรณาธิการของนิตยสาร Vogue ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี หลังดำรงตำแหน่งนี้มา สามสิบเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งเอ็มไม่แน่ใจว่าการที่น้องลิซ่าได้ไปงาน Met Gala ปีสุดท้ายที่จัดโดยป้าแอนนาเนี่ยเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นการส่งท้ายแล้วก็เพื่อคุณแม่จะลงจากตำแหน่งประมาณนี้นะคะ มันจะน่าขนลุกมากๆเลยใช่ไหมเพื่อนๆ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าเกี่ยวกับการลงจากตำแหน่งหรือเปล่า แล้วก็เป็นการส่งท้ายนะคะ แต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะ โอ้โหดำรงตำแหน่งมายาวนานจริงๆนะคะ ก็ถึงเวลาต้องใช้คำว่าพักผ่อนใช่ปะแต่อีฉันคิดว่าคุณแม่ก็คงทำงานอยู่ตลอดแหละ เพียงแต่ว่าอันนี้นะคะ ก็ผลัดเปลี่ยนไปให้คนอื่นดูแลบ้างอย่างเงี้ยนะคะ และก็นอกจากนี้ค่ะ อันนี้เป็นน้องๆจากวงซิงนะคะ ได้มาเต้น When I'm With You ด้วย น่ารักมากมายก็มาทุบโพกปังๆ ให้ได้ชมกันไปเลยเรียกได้ว่ามีไอดอลหลายวงนะคะ ที่ชอบน้องลิซ่าอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
Oh yeah, just look at me.